สวัสดีค่ะ ชื่อชัญญาเหมิน ครูฝึกชื่อครูสมพรพนาพาส ชื่อเล่นชื่อครูกิ๊ก ระยะเวลาการฝึกหนึ่งเดือนกว่าๆค่ะ ปัจจุบันได้รับการยกระดับเป็นพระโสดาบัน วิธีการปฏิบัติ ตอนเช้าและก่อนนอนสวดมนต์เป็นประจำทุกวันค่ะ ทำสมาธิวันละ ห้าถึงสิบ นาที ระหว่างวันภาวนาพุทโธ บางโอกาสใช้พุทโธธัมโมสังโฆ ขณะเดียวกัน จับภาพพระด้วยช่วงแรกๆ จับไม่ค่อยอยู่ค่ะ ภาวนาก็ขาดขาดหายหายต้องใช้ความตั้งใจ ทำอย่างนี้สักพักสองสามอาทิตย์เห็นว่ายังไม่มีผล จึงเพิ่มการระลึกถึงคุณคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ร่างกายนี้ไม่เที่ยงร่างกายต้องตาย ขันธ์ห้าไม่มีในเราเราไม่อยู่ในขันธ์ห้า คิดแบบนี้สลับกันไปกับภาวนาและจับภาพละตลอดทั้งวันหลุดบ้างลืมบ้าง แต่เมื่อนึกขึ้นมาได้ก็กลับมาภาวนา ใจสบายสบายภาวนาไปเรื่อยๆเบาๆ ผลลัพธ์ที่ได้ใจที่เคยวิตกกังวลมีความกังวล มีความกลัวเริ่มสงบลง ใจสบายขึ้น เมื่อใจสบายขึ้นก็เริ่มมีกำลังค่ะ จึงรักษากำลังใจแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งได้ยกระดับค่ะ ขอบพระคุณคุณครูทุกท่าน คุณครูกิ๊ก คุณครูตุ๊กตา และคุณครูอีกหลายๆท่านที่ไม่ได้แสดงตัว แล้วต้องขอบคุณอาจารย์ดอกเตอร์โรจน์ที่ถ่ายทอดความรู้รวมทั้งแอดมิน ผู้ดูแลทุกฝ่ายขอคุณพระศรีรัตนตรัยปกปักรักษาคุ้มครองให้มีความสุข มีสุขภาพที่ดี เข้าถึงพระนิพพานสมปรารถนาค่ะ